เสินครับเสินผมเองหมอเพลิน พรหมแดนผมบ่แม่นหมอแคนแล้วก็บ่แม่นหมอลำบ่แม่นหมอยาบ่แม่นหมอปวดหมอนวดหมอคลำเคยเห็นกันอยู่ประจำเป็นหมอทำนายความฝันชั้นดี
คุงเพิงพงเลงครับ
พรหมแดน
ฮะพุงแดง
อ้าวมันก็แดงอยู่นั่นแหละเอาแดงก็แดงเอา
อ่าคืออย่างนี้ครับคือเมื่อคืนผมนอนฝังเห็นอีเล่งนะมันนอนตายอยู่ตัวหนึ่งครับคุณเพิงพุงแรงช่วยทำนายฝังให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ฝันเห็นแรงนอนตายอยู่หนึ่งตัวแล้วครอบครัวจะหมดทุกข์หมดโศก อยู่สุขกายสุขใจไร้โรคความโศโครกในตัวก็บ่มี
แหมขอถกขอถกคุณเพิงครับ ที่แรกนะผมก็นึกว่ามันตายอยู่ตัวเดียวนะครับแต่พอผมเล็งไปอีกหน่อยผมก็เห็นอีแรงมันนองตายอีกหนึ่งตัวรวมก็เป็นสองตัวครับคุณเพลิงและคุณเพลิงช่วยทำนายให้ผมอีกทีได้ไหมครับ
อืมแปะเห็นกี่ตัวแน่
ผมเห็นมันมีอยู่สองตัวครับ
ฝันเห็นแรงนอนตายอยู่สองตัวคนทวนทั่วจะนับถือเราหมด ถูกลอตเตอรี่ดวงพุ่งรุ่งโรจน์ผลประโยชน์ค้าขายกำไรดี
แหม ขอถกขอถกครับคุณเพลิง เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเห็นมันมีอยู่สองตัวนะครับแต่พอผมมองไปข้างๆผมก็เห็นมันนอนตายอีกตัวหนึ่งอยู่มันก็รวมกันเป็นสามตัวครับคุณเพลิงและคุณเพลิงช่วยทำนายผมอีกทีหลายไหม
บ้าแปะเห็นกี่ตัวแน่
ผมเห็นมันมีอยู่สามตัวครับ
แน่นะ
แน่ครับ
ฝันเห็นแรงนอนตายอยู่สามตัวโชคพันพัวหนุนนำตลอดมีเมียน้อยสามคนพร่ำพรอดได้มาขอดสามคนฟรีฟรี
แอุ้ยลีลีถูกใจจริงๆแหมขอถกขอถกคุณเพิงอีกทีแต่ครับขอถกอย่างแรงเลยไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมเล่ายังไม่ทังจบคุณเพิงก็รีบทำนายไปก่อนไอ้ตัวที่สามนั่นน่ะมันนองทับอีแรงตายอีกหนึ่งตัวอยู่ รวมกันเป็นก็เป็นอีแรงสี่ตัวครับคุณเพิงครับคุณเพิงช่วยทำนายอีกทีหลายไหมครับ
บ้าแปะนี่เห็นกี่ตัวกันแน่
ผมเห็นมันมีอยู่สี่ตัวครับสาบานหลายจริงๆนะครับ
ฝันเห็นแรงนอนตายอยู่สี่ตัวเขาว่าหัวคนฟันจะขาดมีเคราะห์กรรมเหนียวดึงถึงขาดหน้าอนาถตายโหงลงบ่มี
โอ้ยว้ายตายแล้วตายแล้ว
อะไรกันอีกเราแปะ
แหม คืออย่างนี้ครับอีแรงตัวที่สี่ผมก็นึกว่ามันตายหมดทั้งสี่ตัวนะผมก็รู้ไปรู้มาไอ้ตัวที่สี่มันลิงไล่อะ
โอ้อีแรงมันจะตายหรือไม่ตายแต่แต่แปะเราต้องตายแน่ๆ
ว้ายโอ้สีเหลียวอ่ะสีเหลียวเหลียวเหลียวก็คุงเพิงเหลียวกองผมรู้ผิดไปครับไอ้ตัวที่เสียมันไม่ใช่อีแรงหรอกครับมันเป็นอีกาครับ
ฮีโทตาแปะเอ้ย